โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 มีเนื้อที่ทั้งหมด 18 ไร่ ตั้งอยู่ที่ 166 หมู่ 3 ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม มีเขตบริการ 2 หมู่ คือหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 3 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 7 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และนักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 48 คน นโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันผู้เสพรายใหม่ และให้การช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายอย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวเกิดความยั่งยืนต่อไป โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน ขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาวตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 เป็นต้นมา มีการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่น โดยพิจารณาจากเกณฑ์ร้อยละ 90 ขึ้นไป ถือว่าเป็นห้องเรียนดีเด่น และมีการมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวที่ผ่านการประกวด เป็นการเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน มีการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยมีการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งในและนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีแบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน มีรายงานการใช้สารเสพติดในระบบ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งในโรงเรียนและการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน เพื่อช่วยประสานงานดูแลนักเรียน และส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้สะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับคำแนะนำ การปรึกษาอย่างเต็มใจ เพื่อให้การประสานงานและการขับเคลื่อนในการทำงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน มีประสิทธิภาพ และสนองเจตนารมณ์ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 จึงจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นหน่วยงานภายในเพื่อเป็นศูนย์กลางดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน ดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด อบายมุข สื่อลามกอนาจาร เหตุทะเลาะวิวาท ผ่านตู้แดงเสมารักษ์ หากมีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น จะนำส่งเรื่องต่อยังหน่วยงานภายนอก อาทิ สถานีตำรวจภูธรนาแก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพิมานต่อไป โรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบด้วยทีมอำนวยการ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาบริหารจัดงบประมาณ เพื่อให้การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2566 ดำเนินลุล่วงไปด้วยดี ทีมมีหน้าที่ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านมาตรการ 5 มาตรการ กำกับ ติดตาม และประเมินผล ผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2566 นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน 100% มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนและชุมชน มีทักษะในการเรียนรู้ทางวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต สามารถพัฒนาตนเองในการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น พร้อมทั้งมีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด